สบายดีพี่น้อง ยังบ่ทันไปไสมาไสอยู่ค่ะ ยังอยู่ป่าอยู่ค่ะ <laughs> ลงถีบหรือบ่ฮู้ว่าแนวใด ฮัลโหล อย่าปาอย่าถิ่มนางเด้อ พี่น้อง หาหน่อไม้กันค่ะ กำลังม่วนหาหน่อไม้อยู่นี่ ออกบ่ได้ ตะกี้ว่าสิออกแล้วค่ะ พ้อดงหน่อไม้อีกแล้ว พอ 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 เอาเมือบ่ได้เลยนี่ พี่น้อง สะออนเด้ บางเนี่ย หน่อไม้ไล่ ก็มาซ้อมเอาบัดนี้
มันนักมันบ่ได้ซ้อมเอา
เออ เมื่อยโพดโพ เจ้ศรีลงถีบแล้วค่ะ บ่ฮู้ทางออกนะคะ เข้ามาผู้เดียวนี่ค่ะ คือแบบนอนอยู่แถวป่าหน่อไม้นี่แหละ
สังเกตแล้วไฟผู้ใด
เออ ยุงกับพ่อยุง
ตาม
เอาให้มันพอ งามจริงๆ เดี๋ยวก็สิได้ออกกันแล้วพี่น้องเอ้ย สิ 11 โมงเลย หิวแล้วค่ะ เมื่อทำการแกะแล้วก็แกงนะคะ เป็นอะไรอ้าย
สบายอยู่ หากได้หลายอยู่ได้หน่อไม้
ใช่ล่ะของเจ้านะ
อู้ย เบิ่งแน่
หมานอยู่บ่ ลิ้นการอยู่บ่
การอยู่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อไม้ เมื่อใดก็สิลงเฟซขายนะคะ หน่อไม้แล่น หน่อไม้ไล่ พี่น้องเอ้ย ปัญหาก็คือเฮาสิแบกออกนี่แหละค่ะ
โอ้ย บ่ยากดอก
เฮามีผู้ชายเนาะ ตั้งว่าสองคน พวกผู้หญิงคือเฮานี่ก็ย่างงามโกโก้เมื่อนี่แหละค่ะ
เอาได้เฮานี่หลัดเขาเมีย เฮานี่ป้องไว้เบิดเลย
เออ มาแล้วก็สะออดเลย หน่อยบ่เป็นแล้วผู้ ได้อยู่ประมาณกระสอบสองกระสอบนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาหลายค่ะ หาเล่นๆ แบบว่า <laughs> บ่ได้เอาอีหลี หาพอได้มาแกงนี่แหละค่ะ แกงสู่บ้านสู่เมืองกินว่าใส่ <laughs> หลายปานนี้ก็แกง เออ พอดีเฮ็ดจัดงานเลยแล้วเฮ้ย
หาได้อยู่เฮือนแก้ว
เออ สิเมืออันเฮ็ดบุญอยู่เฮือนแก้ว โอ้ย พี่น้องสิออกมาได้กา มีแต่หน่อไม้ อิหยังพี่
ทางพี่
ว้าย มีน้ำอยู่บ่นี่นะ
มีแล้ว เอาแล้ว
เอาแนวใดบ่นี่
ถ่ายแล้ว เขาไปหักเอาแล้ว
เอาแนวนั้นบ่ ว้าย พี่น้อง ฮังมิม กินน้ำหวานมิมกันบ่นี่ เมื่อยๆ เพิ่มพลังด้วยน้ำหวานมิม พี่น้องเอ้ย คือโตเผิ่งนี่แหละ แต่มันโตน้อย เผิ่งน้อยบ่ เฮ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาเอา มาเอา มาเอานี่
กินเลยบ่
กินเลย
ใช้มีดเฮ้ย เอาเฮ้ย มา เดี๋ยวมีด
มา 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 ไปเบิ่งอ้ายเพิ่นสิเอามิม เอาน้ำมิมพี่น้อง
โว้ย
ให้มันตอดโลดนี่ ข่อยสิเบ่งหน้าให้มันตอดโลดนี่นะ <laughs> ข่อยสิเสริมหน้านี่
ว่าไหนให้ญาติเนาะ
บ่ตอดอีหลีบ่อ้าย ข่อยอยู่ใกล้เท่าใด เอา มันพึ่งขึ้นเลย
เป็นหยัง
ข่อยสิอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ดีกว่า ว้า ครับป้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันเป็นแมงเครื่องเห็นไหม
พี่น้อง
ตัวไหนตัวต่ำ หน้าตัวไหน
พ่อยังก็กินนั่นน่ะ
ห้างมันห้างซ้ำเนาะ
อ้าว ห้างเพิ่นคือแม่หุ่มอยู่ไอ้
นี่อยู่น้ำมัน
ใช่ โอ้ พี่น้อง เบาหวอดๆ เนาะ โอ้ย
แซ่บหมดแล้ว หวานจะได้
มันอยู่เทิงหัวมันบ่นำมัน โอ้ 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 มันสิน้ำข่อยมา โอ้ย
แม่น กิน
หวานเนาะ
เดี๋ยวออกมาให้หน้าพี่เด้อ แล้วขึ้นทาง
ปาด หวานหวาน สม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  หวานหวาน
โอ้ คุณน้อย
มันสิมาตอดปากกู
เพิ่มความหวานเข้าไป
อย่าคือ
บ่แม่นเผิ่งมาหา โอ้ย บ่แม่นหมีป่าได้มาหากินน้ำเผิ่งเนาะ หวานพี่น้องค่ะ
ได้เลย ไป
พี่เด้อ พี่เด้อ
มันหนักมันหวาน
ออกมาให้หน้าพี่เด้อ
ถ่ายสิ ตัวไปกวนทั้งบุญเลย
บ่ตอด บ่ตอด มันเห็นหน้าข่อยมันก็ย้านแล้ว โอ้ย พี่น้องอ่ะ เป็นอะไรทีมงานคะ ทีมงานหาหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เทิงม่วนแล้วก็เทิงเมื่อย
โอเค โอเค
ยังโอเค แต่ปัญหาเนี่ย สิหอบสังขารออกอีก
ย่างกับย่างอยู่มื้อหนึ่งเงินใส่จักพันต้น 2,000 ต้น
แม่นแล้วเนาะ
ยอดกดค่ะ
สำหรับอันเจ้าที่นี่เพิ่นนี่ เพิ่นบ่
โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ
จิบจิบเพิ่นบอกว่าแต่ตู้เฮาติติ พวกบ่เคยพ้อโคกนี่ มันเมื่อย
ไปไปไปค่ะ
เอามา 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 สิสวย
ใช่อะเด้
กำลังย่างเลาะเมือแล้วพี่น้องเอ๋ย จื่ออยู่บ่ค้าหม่องไว้ก่อย ฮะ ฉันจะเป็นคนหาบก็ได้ เพราะว่าฉันได้เพิ่มพลังเข้าไปแล้วค่ะ พลังน้ำผึ้งป่า ก็มาสิมานั่งซ้อมต่ออีกนะพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ย้ายไปอยู่
สามจุด
เออ สองสามจุดค่ะ
มาแบกกอย
เมื่อยเมื่อย กอยเฮาก็จะได้ประมาณสักใดกระสอบหนึ่ง
สอบหนึ่งได้เลย
เออ พอหลาย หน่อไม้นี่ก็จะประมาณ
เสียมนะ
กระสอบกว่าๆ นะคะ รวมแล้ว โอ้ มวย มวย มวย
ตัวนี้แบกใส่กระตา
มวย มวย มวย
เฮ้ย บ่นะ มันก็จะเอา
เดี๋ยวสิมานั่งซ้อมหน่อไม้กันก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเห็นผู้สาวบ่ว่า เมียเจ้าบ่ฮู้บ่อ้ายเขาว่า บ่ เมียอ้ายมันโง่
เขาบ่เห็นบ่ อันอยู่ไสอันนั้น เขาบ่เห็นบ่ ถ่ายวิดีโอส่งให้เขาเบิ่ง
ใช้ตัวอัน
มานั่งซ้อมหน่อไม้พี่น้อง
อยู่ในหันนะ มีดวงหนึ่งนะ
มีบ่ บ่แม่นออกมาบ่
เฮ้ย ยามอีตัว
แปะในลุ่มนี่ แปะนั่นนะ ลุ่มนี่
เฮ้ย ซ้อมหน่อไม้นำกันพี่น้องบัดนี้
แปะในลุ่ม
จากนั้นจังจะได้กลายเป็นเบานะคะ
เห็นบ่
อันนี้บ่อันสอบ เฮ้ย พอแท้น่ะ ฉันนั่นเห็นหลายบ้องมันสิบ่อยากเอาเลยบ่
เห็นหมดนะของ
คนเมื่อยนอนแล้วบ่จักนอน นอนหาแกงใหม่
หน่อไม้หลายโพดโพพี่น้องเอ้ย ถามมาลาดเอาเด้อค่ะ บ่ได้ฮอดไสแล้ว สิออกบ่ได้ก็เห็นอีกแล้วพัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเชี่ยได้ว่าวันนั้น สองอันบ่ได้เตี้ย
ผู้โดยนั้นบักใหญ่นึงนี่นี่
ได้ยังอยู่เด้
คันสิบ่เอาพระจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย ย่านตาบอด
นี่เด้ นี่มันเป็นยอดง่ายๆเลย เห็นนะ เห็นบ่ แดนยอดมัน
บ้านเฮาเพื่อนมีผู้เพื่อนบ่ผู้
เด้ยอดนี่ไง
โคตรผู้ข้างหลังน่ะ
บ่ได้ฮอดใส่
<laughs>
โอ้ย แมงคาบเนาะเฮ้ย บ่ได้หามัน แมงคาบพี่น้องเอ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ออกวิดป่าอยู่พี่น้อง สะอ่อน ป่าดงบ้านเขาเจ้านะ หม่องทำมาหากินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ่อน แต่อยากได้มาได้ลูกได้ผัวอยู่ทางนี้เนาะ นี่ เฮาก็คือมาทางนี้สั่น ป่านี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นเห็ดเป็นฮอน เป็นอาหารปอกอาหารป่า หน่อไม้หน่อแมง เนี่ยเครือกลอยนะคะ อันนี้ก็เครือกลอยนะคะ สะอ่อน บ้านเจสีบ่มีจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย พู้นทางนากาแบก ป้ายมันนี่สิได้ออกจากป่ามันพี่น้องเอ้ย ฮะ ในที่สุดก็เจอจุดนัดพบจนได้แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ อันนี้ยังบ่ทันได้ฮอดนะพี่น้อง เฮาก็ฮอดจุดนัดพบซื่อๆ ที่เฮาโฮมก่อยโฮมหน่อไม้ไว้
ใกล้ใช่น่ะ ใกล้
เฮ้ย โอ้ย มาโฮมกันบาดนี้
เออ บ่จักป่าว่าไกล
เจ้าที่น่ะมีแต่ว่าบ่ไกล เจ้าภาพน่ะมีแต่ว่าบ่ไกลพี่น้องเอ้ย แม่นละเพิ่นละมาคู่มื้อ <laughs> เมื่อย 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 อันนี้คือก่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อยก็สิได้ประมาณเอากระสอบหนึ่งนะพี่น้อง เอาหลายบ่ได้ฮะ เมื่อย
ยุงกินแก้ม
แม่นบ่
สองสามแป้ม
กินโลดให้มันตุ้ยในแก้มนี่ เมื่อยยังอีกสอง พูนสิวอนๆอยู่ เดี๋ยวรอนางก่อนค่ะ เออ ด่านหลายกระเดาะ <laughs> เฮ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย โพดโพของมิดของหมอยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
กูมีแต่หน่อไม้บ่ได้กระสอบ
หาบเอา เดี๋ยวได้สิหาบเอานำ ฉันสิหาบหน่อไม้นะคะ ฉันบ่ไหวนะหาบอัน
ได้สอบหนึ่ง
เฮ็ดนั่นนี่เอา นี่เฮ็ดนั่นนี่
เออ
เด้สอบมันแบ่งเคยยังเคยมีแล้วเนี่ย
นี่เด้
กับสอบนั้นน่ะ กับน้ำเตี้ยน่ะ ใส่น้ำเตี้ย น้ำเตี้ยใส่
ว่าเตี้ยกับแบบตอนนั้นเดียวกับนี่ นี่เจ้ากับนั่น
บ่เองน่ะสิหาบเอาเฮ้ย
นั่นแหละนี่แบ่งออกมามันหลาย
มันได้ถือผู้คน
ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวมึงบอกบ่ก่อยใส่
หมด
เดี๋ยวสิ เออ เสียบใส่จังสั่นเลย
โพดเฮ้ย
ให้มันช้ากันนะว่าเฮ้ย บัดตัวหนึ่งผัดน้อย ตัวหนึ่งผัดหลาย
หาสร้างชาแมวบ่ สร้างกระต่ายไม่ใช่จ้ะ
โอ้ ไม่ใช่หุ่นเลยสอบ ตัวใส่สอบ สอบแล้วเนาะ ไม่ใช่หรอก จะบ่นะ มันจำยากนะใส่
เด้นี่ตัวน้องกำลังโยดพี่ยาวนี่ใส่
บ่หาตัวนั้นบ่จ้ะ พอดีแล้วบ่จ้ะ
เดี๋ยวเอาในเด้อเสียมนี่
จ้า เจ๊ได้บ่
ได้ ได้ ไปงานก่อนเจ้า เชิญค่ะ ไปพี่น้องคะ สิได้หาบเมือแหละค่ะบาดนี้ เฮ้ย ถือเอาอะ
จ้ะ
เมือก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ทุกข์ยากหาบพรดองเอ้ย
ตามไปจ้า
บ่ได้เอาหลายค่ะพี่น้อง เอาแต่พอได้มื้อจ้ำแจ่วกินนี่แหละ สู่ลูกสู่ผัว เอาก็มีด่านอีกเลย ท่านหอดไฟก็มีด่านเลย เอาสิหาข้ามด่าน
เดือนหนึ่งได้ 8 ล้าน ได้ว่าคนตก
บ่ท้าให้เราได้แบบนี้ เอาไปได้เรานี่เลย
เฮ้ยอะ
เฮ้ยอะ
ย่อแต่นะ ไปย่อแต่นะ มึงจะจ้า
นี่ เฮ้ย ตัวชื่ออะไรเราได้ก่อน เราต่อไปก่อนเฮ้ย กดอัน
สู้ๆ ค่ะ สู้ๆ <laughs> ท่านี้นั่งมัก
พาลูกพาเมียมาหาขุดก่อยขุดเผือกขุดมันกินอยู่พี่น้องเอ้ย
เมียมันยังทุกข์เลย
เฮ็ดอะไรกับมีความสุขพี่น้องนี่น่ะ ผัวกับเมีย เมียน่ะหาบหลายกว่าผัวน่ะเอาสอบเดียวค่ะ ความเพิ่นแพงลูกแพงเมีย เฮ็ดได้สั่น โอ้ย หาใช้ได้ผัวแบบนี้พี่น้องเอ้ย หนทางยังอีกไกลบ่เฮ้ย มอนพี่น้องบ่ได้นักเลย โอ้โห อะไรนี่ล้อนี่ได้ ผัวข่อยคือมาหักข่อยกระดอกกระเดี่ยใช่บ่ บ่เฮ้ย ใช่ล่ะ เออเขาจะถือนกพอดีนะ
คนยิงหก
เออ ใช่เพื่อนเท่านั้น ร่างงอดเถอะคะ อันนี้หาบหน่อไม้นะคะบ่ได้หาบหรอกหาบก่อย ขย้อนสิหาบก่อย พี่น้อง ฉันขอเว้นก็เด้อฉันย่านท่าน บ่แม่นหยังดอก เนาะว่า อีหยังบ่มีบอก อีดาลาน ว้าวเฮ้ย ผัวบ่นั่นนะ คือบ่ใส่ใจบ่สนใจลูกเมียเลยบ่
มาแล้ว
ผัวแล้วผัวถีบเจ้าแล้ว
โอ้ยกูจะตามันกินแบบนี้แหละผัวนี่ มึง ไปได้ อีกแล้วมันสองด่านเลยพี่น้องเอ้ย หักเลยหักเลยจะไปบ้านเราแล้ว โยกก็แต่ว่าแบกบุ้มบุ้มบุ้ม ด่านหลาย ตายแล้วเจ้า
ครับ
มวนพี่น้องมวนมวน มวนมวนจ้าพี่นี่กว่าดีกันจังสิละว่าหักพ่อแพง
ว่าไปแล้วปวดแทง
เนี่ยว่าไปเลย
ไปไปไป
รอดค่ะ ผู้หญิงตัวน้อยๆรอดง่ายอยู่ดอก รอดปิดรอดปิด โอ้ยหอบมาแล้วพี่น้องเอ้ย หอบเหาะหอบเหาะ ไปไปไป โอ้ยเจสีนะหามาหัวคิดหัวความ <laughs> เพื่อสิผ่านแต่ละด้านอ๋อ ก็แม่นต่อเสียบยีค่ะ เจสีหาไปหามาผันพาฮีลม ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฮาย ฮอนฮอนนั่นนี่ฉันต้องโดดหนองนะคะ ไม่ไหวค่ะ น้ำเป็นตะเย็นคักอะไร เป็นอะไรกันคะ สนุกมากเลย ยิ้มแบบแย่ๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อย หัวคิดหัวความค่ะ
หัวกับปลา
บัดกลับมาแล้วบ่ได้ฮักอันบ่ได้นักอันหน่อไม้หน่อแมงดอกค่ะบ่ได้นักก่อยนักหยังนักหีล้วนๆค่ะผ้าหีลมอยู่แถวนั้น <laughs> เมื่อย เดี๋ยวสิลงไปโดดน้ำหนองสาอะไรล่ะพี่น้องค่ะจังสิ
โดดโดดจะ
เมื่อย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  หลายๆโพดโพดพี่น้อง อันนี้เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาหลาย มันหนักนะคะ เอามาบ่ไหว มื้อหน้าสิเอารถ10 ล้อพวกก็ไปขนเอา
ออกแต่ก่อน
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ออกแต่กระเตียง
โถแล้วมันแห้ง
แม่นบ่ อันนี้ก็หน่อไม้นะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ค่ะ เอาลงแล้ว เมื่อยๆแล้วก็มาอาบน้ำหนองมาดิพี่น้องเอ้ย เอาสิบ่ไข่สิบ่อ้าย เหือบ่ทันได้ยุบ
คายแห้งแล้วนะ เมียข่อยนะ
มันคายเนาะ
น้ำนะคายนะ
เดี๋ยวเจ๊ศรีก็จะลงไปแหวกว่ายนะคะ จะเป็นมีนานุชหรือว่ามัสยา สิลงไปอาบน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนค่ะ ล้างพระวรกายซะก่อน คัน นายถาวรขึ้นมาแล้ว วัน ช่วยว่า คัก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 ท่านี่ ช็อตนี้
ท่าไหนมัน
มุด มุด ออกเอ็นแม่นไหมเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม มุด มุดมา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มุดจ้า หนึ่ง สอง สาม
ไปไปแล้วมาเลิกกันแล้ว ใจ เลิกได้ด่ะ
เอาเลิกบ่ จะอย่างนี้เอาไว้ เจ็บมากเลย ใช่ปะ เออ บ่เลิกบ่ได้ ฮะ โอ้ย เขาจะว่าแล้วมันขึ้นมามันเป็นไข่เฮ้ย
เอาบ่ได้ตากแดดเลย
สั่ง
เย็นสาย อุ๊ย ตีนกูจะสั่น ห้าหมุดจับเอาปลานี่มาเปิด โอ้ย เย็นมากเลยพี่น้องคะ
มานี่มาเลยแม่
หลังจากไปป่ามาเมื่อยๆกัน ชำระพระวรกายสักก่อนสักหน่อยนะคะ เทั้งคันเทั้งแสบหมดกัดนะคะ โอ้ย หลงชนะอย่างนี้นะ เป็นพี่หลอดนะคะ โอ้ย กินย่ายนี่ก็จะไม่เขิน สนุกมากเลย
โอ้ย ยังบ่หล่อเลย
งั้นชิลกซอยเมียข่อยก่อน เมียข่อยจมเนาะ
ว่าแม่นช้างโตน้ำ ไปเด้อ ไปอีลิซี่โดดลงมา เพราะว่าแม่นกระป๋อง
จำ
ลากซ้ายลงมากินได้น้ำไหมพี่น้องเอ้ย
ยับขึ้นไปก่อน
ฮะ เบิ่ง จะมุดลง อย่าพา อย่าพา จะมุดลงเลยอัน เขาจะ โอ๊ย บ่ได้เนาะ บ่ได้ บ่ได้ ขอโทษ พี่น้องเอ้ย แล้วก็อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็
เปียก
แล้วก็สิพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิไปชมสวนยางต่อนะคะ พี่น้องเอ้ย สวนยางของเจ๊ตุ๊กตานะคะ พี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ก็พวกนะ มื้อนี้ก็ยังอยู่สวนเจ๊ตุ๊กตานี่ค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้เมือ เบิดมื้อค่ะ มื้อนี้เบิดมื้อค่ะ จะได้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนดูคลิปใหม่ๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วค่ะ